วอลโดนี่จริงต้องอยู่นครปฐมนะ
ใช่
กีกอนี่มันต้องอยู่ประจวบนี่หว่าอยู่โขทัยเฉยแล้วแทงมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยสิครับกลายเป็นประตูขึ้นนำไปแล้วโอ้โหสุโขทัยใส่ก่อนครับ1-0ครับ
เรียบร้อย โอ้ลูกนี้แทงสวยครับธีรัตน์เนี่ยจ่ายให้กับซานต้าครับดูครับแทงโอ้โหดูทะลุแนวรับอ่ะ
นี่ นักฟุตบอลในชีวิตจริงเนี่ยเขาเล่นบอลอย่างนี้อย่างวาลโดเนี่ยเหงื่อออก
โอ้โห ครับ
ดังนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยบอลผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ชายซึ่งมี 4 สูตรด้วยกันมงชงกลับมากันแทงทะลุช่องมาดิโม
สุดยอด
ทันไหมเปิดปาดเข้ากลางแล้วใส่ลูกนี้โอ้โหหลุดออกไปครับแท้ๆเนาะ
เอาไปแล้ว
เอามาดูการตองให้มาแล้วครับโฮปมาแล้วโฮปตัวความหวังโฮปตัวความหวังยิงเข้าไปสมชื่อโฮปครับโฮปคือความหวังแล้วเขายิงประตูตีเสมอให้กับพีทีประจวบได้อันเชลอตตีแอคเลยครับมา
สุดยอดโอ้โค้ชเอมเร่ได้เฮบ้างครับจังหวะไปเสียบอลกลางทางครับแล้วเป็นก้านต่อแอสซิสต์ให้กับโฮปอะ
ทดเวลา3 นาทีครับเอาแล้วมาดูจังหวะนี้การตองหลุดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงตาข่ายกลายเป็นประตูขึ้นนำของพีทีประจวบโอ้การตองนี่หลายกาดมากสตีเฟนลองจอนครับ
โอ้ ย ลองจิว
ลองจิวดีครับ
โ
ลองจอนนั้นใส่ตอนหน้าหนาวครับ
อ้ลูกนี้ก้านตองครับ1แอสซิสต์1ประตูครับนี่ ไอ้หนุ่มหน้าหล่อครับ ก้านตอง หลุดมาลูกนี้แล้วกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ โอ้เอาบุกต่อสุโขทัย
โอ้ยสู้กันอยู่ตรงกลางแทงทะลุช่องมายิงติดบล็อกอีกยังมีตัวตามมาเก็บติกตกคนไหนวะเนี่ยเก็บติกแล้วเปิดแล้วโอ้โหมงเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะมงเข้าไป
เอ้ย เก็บตกเรียบร้อย
โดย
กัน
กันนะครับโอ้โหมงลูกนี้ท้ายเกมแล้ว ต้องชิงจังหวะสาดสวนกันไปแบบนี้เอ้าแต่โขทัยมาดิมาแล้วทีรัตโดยเบนเดวิสเบนเดวิสโดยทีรัตแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกครับโอ้ทีรัตโมโหเลย
โอ้โห
ยก
นี่เพิ่ง
ลามาเชโดลาบให้มาที่ลานิวลานิวไปลองจิวลองจิวมาลองจอนลองจอนไปลานิวกลับมาอีลฟานดาโล
เฮ้ย เรียบร้อย
ขึ้นนำ1-0 เอเคดากอนพีทีประจวบเอ็มซีโดยอีลฟานดาโลในเกม
โอ้จังหวะขึ้นมาฮะของลองจิวครับแล้วลานิวเนี่ยหลุดเดียวแต่ไม่ยิงครับเลือกเคาะกลับมาแล้วคนจบสกอร์เป็นอีราฟานดอเลาะครับ
โอ้โหนี่ครับต้องชื่นชมเลยครับ AKA ดากอนเบนเดวิดให้เบนลาทิตอ้าว
อุ้ย มุกเดิม
โดนโตศักดิ์สิทธิ์ดักไปได้อ้าวยังกลับมาอิวฟานอ้าวโดนโอ้โหกูพากไม่ทันแล้วครับ
เบนเดวิด
เบนเดวิดยิงลูกนี้ข้ามคานออกไป
ซ้าย แหม
ดำดีดำเอามาดูจังหวะนี้โอ้โหดำของมายิงเลี้ยวชนเสาเอาจนได้ดำดีดำครับโอ้โหของสุโขทัย
โอ้ย โอ้โห
ใส่สกอร์ตีเสมอครับเดนิสบูเลโลในเกมเป็นคนยิงเข้าไปครับ
เดี๋ยวลูกนี้เนี่ยไอ้ยิงอะว่าดีแล้วแต่ว่าคนที่หมุนตัวจ่ายเนี่ยยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะแอสซิสต์ของดำดีดำครับ โอ้เอเคดากอนบอกขึ้นนำอยู่แป๊บเดียวครับครึ่งหลังเริ่มมาโดนตีเสมอแล้วดูครับจังหวะหมุนตัวจ่ายดูครับเนี่ยครับโอ้โห
โอ้โห อันนี้มันยิ่งกว่าซีดาน turn นะครับนี่ดูอีกทีครับสั้นมาให้ลองจิวแล้วแทงออกสวยมากครับทาง
อุ้ย
AK ดากอนใช้ลองจิวเปิดแล้วโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับโอ
โอ้โห
AKA ดากอนหรือเพื่อนๆเลยไออาครับโอ้โหจากพีทีประจวบส่งเข้าประกวด
โอ
โอ้ม้งขึ้นนำจากฟาบินโยตัวในเกมครับ
ลูกนี้ต้องชมลูกสูตรเลยครับคือเอเคดากอนตั้งใจเล่นริมเส้นให้ลองจิวเนี่ยที่ในเกมมีความเร็วนะฮะ หลุดมาเปิดครับแล้วเปิดแม่นมากดูครับฟรีคิกเล่นมาแล้วลองจิวเนี่ยชิ่งแล้ว 1-2 ครับโอ้โหหลุดเลยครับแล้วเปิดโค้งมาแบบนี้ฟาบินโญ่โขกเข้าไปกลางประตูสิครับ
อุ้ยวงศกรเปิดมาฟันดี้ให้มาสุพนัทนาดำโยกเอาสุพนัทจ่ายมาให้วงศกรตอกส้นติดอีกเตะทิ้งสิพ่อโอ้โหโดนดักได้แล้วยิงนั่นไงครับ
โอ้โห เรียบร้อย
โอ้โห จังหวะผิดพลาดของเอเคดากอนเจอดำดีดำครับตีเสมอได้
โอ้โห
โดยวิลเลียมไวเดเชอร์ในเกมครับเซ็งเลยครับอะ
แนวรับไป ไม่ยอมไปเคลียร์บอลเลยครับโอ้โห
คือเหมือนจะเล่นเพื่อจะโต้ครับ เหมือนตั้งใจว่าไม่สั่น
จะบิวอัพ
จะบิวอัพจะโต้ครับโอ้โหปรากฏว่าโดนดักได้แล้วกลายเป็นประตูตีเสมอของทางสุโขทัยโดยทางด้านดำดีดำครับ